ตามติดชีวิตส้มจุกตอนที่ 1 มาค่ะพี่น้อง ลมหนาววอยวอยมาได้มื้อหนึ่ง ลมหนาวมาได้มื้อหนึ่ง ฮ้อนอีกแล้ว เฮ้ย กลางเว็นก็บ่ค่อยมีแดดดอกพี่น้อง แต่ว่ามันหั้นฮ้อน มันหั้นอ้าวเนาะ สิแดดก็บ่แดด สิหนาวก็บ่หนาว เป็นสะลึมสะลือจั่งใดบุ ชลบุรีก็ได้ หนาวได้มื้อเดียว ลมหนาวก็จักไปไส มาบัดทีนี้มาบำรุงหน้ากันก่อนนอนเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องลงเซรั่ม เซรั่มชิโซะนะคะ ตัวนี้เป็นช่วยเร่งผิวขาวนะคะพี่น้อง ปรับสภาพผิวเนาะ ผิวหมองคล้ำให้กระจ่างใสเนาะ เฮ็ดให้หน้าอิ่มน้ำคือหยังนี่เด้อพี่น้อง ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้านี่หน้าเด้งว่าซั่น แล้วก็ตามด้วยไนท์ครีม ไนท์ครีมเดอะเบสนะคะ ตัวนี้สิซ่อยลดสิว ลดการเกิดสิวนะคะพี่น้อง พี่น้องถามว่าฝ้านี่หายบ่ ฝ้านี่บ่หายขาดเนาะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดให้จางลงได้เนาะค่ะพี่น้อง เอาต้วยๆ ไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอนะจ๊ะ ก่อนนอนเราก็สิใช้สองตัวนี้ล่ะพี่น้อง คู่จิ้นฟินๆ แล้วก็นอนได้เลยนะจ๊ะ ต้วยไปใสหรือยัง ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้านี่บ่พี่น้อง หน้าอิ่มน้ำ หน้าก็สิเด้งเนาะจ้ะ นี่ล่ะ คู่ใจก่อนนอน บ๊ายบาย กู๊ดไนท์